หอยตัวใหญ่ๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ยิ่งกับขนมจีนก็อร่อยได้เหมือนกันนะคะ แกงกะทิ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะแกงคั่วหอยนะคะหรือว่าแกงกะทิ จะใส่ใบชะพลูซอย แล้วก็มีใบชะอม นะคะ เราก็มาดูวิธีทำกันเลยค่ะก็กระทะนะคะ ใส่น้ำกะทิลงไปค่ะ ตอนนี้น้ำกะทิของเราก็เริ่มเดือดแล้ว แล้วก็พริกแกง เอามาผัดนะคะ แล้วก็กะปิค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ ละลายเลยค่ะ ผัดพริกแกงละลายเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาน้ำนะคะ เติมลงไปค่ะ น้ำแกงเริ่มเดือดแล้ว เราก็เอาใบ ชะพลูที่เราหั่นไว้ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็คนค่ะ อันนี้เราแกงน้ำแกงไม่เยอะนะคะ คลุกคลิกค่ะ แล้วก็ตามด้วยหอยแมลงภู่ที่ลวกไว้นะคะ แล้วก็แกะเปลือกไว้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็มาปรุงเครื่องปรุงนะคะ ใส่รสดีตามชอบค่ะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานิดหน่อยด้วยค่ะ กำลังเดือดได้ที่ เดี๋ยวเราก็เอาใบ ชะอมที่เราเด็ดไว้ มาใส่ตามเลยนะคะ ชะอมก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เพิ่มความหอมกลมๆของเรา แกงคั่ว หอยแมลงภู่ใส่ใบชะพลู แล้วก็ใบชะอมนะคะ ตอนนี้แกงหอมมากเลยนะคะ ก็ตามด้วยใบมะกรูดนิดหน่อยนะคะ แกงก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาชิมค่ะ ว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง ว่าเค็มหรือยัง อร่อยหรือยังนะคะ อร่อยแล้วค่ะ เผ็ดกำลังดีนะคะ เอามาชิมแล้วอร่อยมากเลยค่ะทุกคน ตักข้าวสวยๆร้อนๆ มาทานด้วยกันเลยนะคะ ทำง่ายมากเลยค่ะ ถ้าใครอยากทำตามก็สามารถไปทำตามได้เลยนะคะ ตักเสิร์ฟใส่ถ้วยค่ะ แล้วค่ะ ทานข้าวด้วยกันนะคะ หอยตัวใหญ่น่าทานมากเลยค่ะ สีสวยด้วยนะคะ หอยแมลงภู่ น่าทานจริงเลยค่ะ จะเอาแกงคั่วหอยนะคะ มากินกับขนมจีนจ้าวันนี้ นี่นะคะ น่าทานมากเลยค่ะ อร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ทานกับข้าวก็ได้ ทานกับขนมจีนก็ได้นะคะ เราไปทานกันเลยค่ะ หอยตัวใหญ่ๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ยิ่งกับขนมจีนก็อร่อยได้เหมือนกันนะคะ แกงกะทิ เผ็ดกำลังดีค่ะ โอ้ นี่ค่ะหอย สีสวยมากเลยค่ะ หอมใบชะพลูนะคะ แล้วก็ชะอมค่ะ นี่ชะอม หอมดีค่ะ หอมอร่อย